ใครจะฉีดวัคซีนไข้เลือดออก ฟังทางนี้ วัคซีนไข้เลือดออกก็คือวัคซีนที่ใช้ป้องกันการติดเชื้อไวรัสไข้เลือดออก ตอนนี้เรามีวัคซีนไข้เลือดออกใช้นะฮะซึ่งสามารถที่จะลดความรุนแรงจากการติดเชื้อไวรัสไข้เลือดออกได้ สามารถลดอัตราการนอนโรงพยาบาล ลดอัตราการเสียชีวิตจากไข้เลือดออกได้นะครับ ประเทศไทยเนี่ยยังเป็นประเทศที่มีการระบาดของไข้เลือดออกอยู่ทุกปีนะครับมากบ้างน้อยบ้างสลับกันไปนะครับแล้วเราก็ยังมีคนที่ป่วยเป็นไข้เลือดออกหนักๆแล้วก็คนที่เสียชีวิตจากไข้เลือดออกให้เห็นได้อยู่ทุกๆปีนะครับซึ่งหลายๆ ครั้งพอเราเห็นอาจจะเคยเห็นนะมีคนที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงในสังคม เป็นดารานะครับหรือเป็นคนที่เป็นบุคลากรที่สำคัญของประเทศเนี่ยก็มาเสียชีวิตจากไข้เลือดออกงั้นตอนปัจจุบันเนี้ยเราก็เลยแนะนำว่าถ้าสามารถที่จะ ฉีดวัคซีนไข้เลือดออกได้เนี่ยก็จะดีเพื่อเป็นการป้องกันโรคที่รุนแรงนะครับคนที่ควรจะได้รับการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกผมคิดว่าประชาชนคนไทยทุกคนควรจะได้มีโอกาสในการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกนะครับปัจจุบันวัคซีนไข้เลือดออกเนี่ยสามารถฉีดได้ในเด็กตั้งแต่อายุ 4 ปีขึ้นไปจนถึงผู้ใหญ่แล้วก็ผู้สูงอายุพูดง่ายๆคือไม่มีขอบอายุแล้วผมพูดง่ายๆก็คือวัคซีนเนี้ยเป็นวัคซีนครอบครัวเลยก็ได้นะฮะคนที่มาหาเรามาพบเรามาตรวจพบแพทย์เนี่ยสามารถฉีดได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ปู่ย่าตายายอากงอาม่าสามารถที่จะรับวัคซีนได้เพราะว่าเราคาดเดาไม่ได้นะครับว่าใครจะป่วยเป็นไข้เลือดออกบ้างและใครจะป่วยเป็นโรคที่รุนแรงหรือต้องนอนโรงพยาบาลบ้างสนับสนุนให้ทุกคนมีโอกาสที่จะพิจารณาได้รับวัคซีนไข้เลือดออกเพื่อป้องกันโรคที่รุนแรงครับก็จะมีกลุ่มที่มีโรคประจำตัวบางอย่างที่อาจจะมีความเสี่ยงต่อโรคที่รุนแรงมากขึ้นผมว่ากลุ่มนี้ก็ยิ่งควรจะได้รับการฉีดวัคซีนไข้เลือดออกให้เร็วนะฮะแล้วก็อยากให้ฉีดให้ทั่วถึงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจโรคปอดเรื้อรังนะโรคตับโรคไตโรคเบาหวานหรือว่าโรคที่เป็นภูมิคุ้มกันผิดปกติพวกนี้จะถือว่ามีความเสี่ยงในการเกิดโรคที่รุนแรงได้ก็อยากให้ได้รับวัคซีนถ้าเราลองมาพิจารณาดูต่อให้ไม่มีโรคประจำตัวเนี่ยผมคิดว่าก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคที่รุนแรงได้นะครับประชากรกลุ่มเด็กเองเนี่ยเราพบว่าป่วยเป็นไข้เลือดออกกันเป็นจำนวนมากนะเราเจอเยอะเลยเด็กเป็นไข้เลือดออกกันโดยเฉพาะถ้าเด็กมีโรคประจำตัวก็ยิ่งถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือบางคนเป็นโรคอ้วนนะโรคอ้วนเวลาเป็นไข้เลือดออกก็จะมีความเสี่ยงต่อโรคที่รุนแรงได้มากขึ้นการรักษาก็ยากขึ้นกลุ่มวัยรุ่นผู้ใหญ่บางทีเราเห็นว่าเอ๊ะกลุ่มนี้แข็งแรงดีอาจจะป่วยไม่น่าจะเป็นรุนแรงแต่ปรากฏว่ากลุ่มนี้มักจะเคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้วอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งนะครับเราพบบ่อยเลยว่ากลุ่มนี้พอติดไข้เลือดออกเนี่ยติดไวรัสไข้เลือดออกซ้ำเป็นครั้งที่2ซึ่งการเป็นไข้เลือดออกซ้ำเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อโรคที่รุนแรงมากขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เราจะเห็นว่าเราจะพบคนที่มีภาวะแทรกซ้อนจากไข้เลือดออกนะมีเรื่องของการช็อกหรือการนอนโรงพยาบาลหรือการเสียชีวิตที่เยอะได้หรือแม้กระทั่งผู้สูงอายุเองบางครั้งเราบอกว่าผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะเคยเป็นไข้เลือดออกมาแล้วหลายครั้งหรืออาจจะไม่ค่อยมีความเสี่ยงต่อโรคที่รุนแรงแล้วแต่ปรากฏว่าถ้าเราลองไปดูข้อมูลในปีที่ผ่านๆมาเราก็ยังเจอผู้สูงอายุที่เป็นรุนแรงหรือแม้กระทั่งเสียชีวิตอยู่นะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้บางทีก็ มีโรคประจำตัวหลาย ๆ อย่าง ซึ่งหลายโรคก็เป็นความเสี่ยงต่อการเกิดโรคที่รุนแรง วัคซีนไข้เลือดออกนี่มีความปลอดภัยมากนะครับ ปัจจุบันมีการใช้กันทั่วโลกเลยนะ หลาย ๆ ประเทศในทุก ๆ ทวีป แล้วก็ใช้ไปหลายล้านโดสมากแล้วนะ เราพบว่าผลข้างเคียงที่พบได้หลังฉีดวัคซีนไข้เลือดออก ส่วนใหญ่ที่จะพบก็คืออาการปฏิกิริยาเฉพาะที่ เช่นอาการปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะครับ หรืออาจจะมีไข้ต่ำๆหรือมีผื่นได้ ซึ่งอาการพวกนี้หายได้ภายในเวลา 3-4 วัน แล้วก็หายได้เองนะครับ ไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไรที่รุนแรง วัคซีนไข้เลือดออกที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เราแนะนำให้ฉีด 2 เข็มห่างกัน 3 เดือนนะครับ แล้วก็ยังไม่มีคำแนะนำให้ฉีดกระตุ้นซ้ำนะครับ วัคซีนไข้เลือดออกถือเป็นวัคซีนประจำครอบครัวนะครับ ทุกคนในครอบครัวสามารถฉีดได้ตั้งแต่อายุ 4 ปีขึ้นไป วัคซีนเนี่ยสามารถลดความรุนแรงของโรคลงได้ถึงประมาณ 80-90% เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยถ้ามีโอกาสไปรับวัคซีนไข้เลือดออก โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวกลุ่มเสี่ยง เพราะอาจจะมีความเสี่ยงต่อโรคที่รุนแรงมากขึ้น ปรึกษาแพทย์เรื่องการฉีดวัคซีนไข้เลือดออก เพื่อปกป้องคุณและครอบครัว เพราะวันนี้ไข้เลือดออกป้องกันได้ครับ